แล้วหลังจากนั้น ให้เจ้านาค ก้มลงไปกราบที่เรือนตักหรือว่าหมอนใบเก่าคุณแม่แบมือไว้ที่เรือนตักสองมือนะแม่นะ แบบแบมือ3 ครั้งเลยลูก นี่เขาเรียกว่ากราบพระ นั่นก็คือพระในใจ เมื่อกราบครบแล้วให้เจ้านาค จับมือของแม่ไว้นะลูกนะ รักแบบไม่มีข้อแม้ รักที่สุดในชีวิต แม้ต้องแลกด้วยชีวิต แม่คนนี้ก็ยอมใช่ไหมครับ การเวลาเหมือนมัจจุราชของชีวิต มันพากเวลาของแม่ ออกไปทุกทีทุกที คนเราอาจจะรู้วันเกิด แต่เราไม่รู้วันดับ ว่าวันไหนจะมาถึง แต่ในคราวครั้งนี้ เจ้านาคได้ตั้งจิตตั้งใจ ตัดสินใจที่จะบวช ให้10 บาท สองแก้มเลย แม่หอมแก้มลูกหน่อยครับแม่หอมแก้มลูกหน่อย สองแก้มเลย แล้วหลังจากนี้ให้โน้มตัวลงไป นอนที่เรือนตักของแม่ใช้หูซ้าย แนบลงไปที่เรือนตักแล้วเหยียดขามาทางนี้เลยลูก